โอเคครับลูกศิษย์ครับทุกคนตั้งใจเรียนสนทนานี้ตามเราชื่อไปพร้อมกันนะครับก่อนอื่นเลยเราชื่อจะอ่านหนึ่งรอบให้ลูกศิษย์ฟังก่อนหลังจากนั้นเราค่อยมาแปลโอเคไหมฮะพร้อมมา A 下雪了今天真冷。 B 有零下10度吧。是啊，你穿的太少了，我们进房间吧。 B 好吧。อ่ะลูกศิษย์แปลว่าอะไรครับเรามาแปลด้วยกันครับ A เขาพูดว่า下คือตกนะล่วงลงมาล่วงลอยลงมา雪แปลว่าหิมะนะละแล้ว下雪了ก็จะแปลว่าหิมะตกแล้วนะหิมะตกแล้ว今天ทุกคนครับ今天คือวันนี้昨天คือเมื่อวาน明天คือพรุ่งนี้นะทุกคนครับ真คือจริงๆข้างหลังตามด้วย adjective 冷คือหนาวนะฮะ今天真冷วันนี้หนาวจังเลยวันนี้หนาวมาก明天冷昨天真冷นะครับดูสินะครับโอเคที่เรามาดู B boy 有零下10度吧有คือมี零下คือติดลบนะรู้สึกจำไว้นะฮะ零下แปลว่าต่ำกว่าศูนย์ก็จะเป็นติดลบใช่ไหมล่ะครับ10度คือ10องศาป่ะมั้ง有零下10度吧ก็จะแปลว่าอะไรครับก็จะแปลว่าน่าจะต่ำกว่า10องศานะวันนี้หมายถึงอุณหภูมิในอากาศในวันนี้นะฮะน่าจะต่ำกว่า10องศานะฮะนี่คือความหมายของมัน A พูดว่า是啊นั่นเลยสิใช่ดินะฮะ你คุณ穿穿คือสวมใส่นะ穿衣服穿裤子นะฮะ的ได้太少了น้อยเกินไป太จุดๆ了แปลว่าเกินไป少คือน้อยคือ adjective นะซึ่งใส่ตรงกลางของ太จุดๆ了แปลว่าน้อยเกินไป太多了เยอะเกินไปเข้าใจนะฮะ是啊ใช่你穿的太少了ซึ่งแปลว่าคุณใส่น้อยเกินไปแล้วนะครับ我们คือพวกเรา我们คือพวกเรา进คือเข้าไปทางข้างหลังตามด้วยสถานที่นะฮะ房间ห้องห้องนอนนะฮะอ่ะพวกเราเข้าห้องกันเถอะนะฮะป่ะเถอะ我们进房间吧พวกเราเข้าห้องกันเถอะนะครับ B ตอบว่า好吧โอเค ไป นะคะโอเคนะรู้สึกครับนี่คือคำแปลนะ โอเคถัดไปนะฮะรู้สึกครับทีนี้ เราชื่ออ่านหนึ่งรอบ พวกเราตั้งใจฟังนะครับรู้สึกครับ好อ่านให้พวกเราฟังพยายามให้ได้สำเนียงของเราชื่อไปด้วยนะรู้สึกนะครับโอเคถ้ามีตรงไหนไม่เข้าใจฝากในคอมเมนต์ได้เลยถามได้ทุกอย่างนะรู้สึกนะครับ โอเคมาตั้งใจฟังนะฮะ下雪了今天真冷有零下10度吧是啊你穿的太少了我们进房间吧好吧นะโอเคครับรู้สึกครับนะอย่าลืมเรียนบทสนทนาที่เราจะสอนนี้นะฮะหลายๆรอบจนกลายเป็นของตัวเองนะรู้สึกนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราชื่ออาลีบาบาด้วย นะครับรู้สึกครับ